ชีวิตลูกถ้ามีปัญหาเนาะมาเล่าความทุกข์ให้กับแม่ สุดท้ายแล้วเขาก็ไปใช้ชีวิตของเขาแบบชิลๆไม่มีอะไรเกิดขึ้น บอกเลยเด้อความรู้สึกหัวอกคนเป็นแม่ยังยายจ๋าหรือแม่ๆทุกๆคนเนี่ยคิดนำห่วงนำคอยจี้คอยถามเขาก็รำคาญพี่น้องขา วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่ปลดล็อกคุยกับลูกสาวเนาะกับปัญหาเขาย้ายอพาร์ตเมนต์แหละทุกอย่างมันมีปัญหาแต่ละก้าวแต่ละ step นะคะเนาะเรื่องการเงินคืนของอพาร์ตเมนต์หรือว่าแต่งเติมทำความสะอาดบ้านไม่เรียบร้อย เราจะเสียค่าปรับหรือจะเสียแค่ค่า ไอ เขาเรียกอะไรเงินประจำเนาะไอเขาเรียกว่าเงินมัดจำนะคะแล้วก็คิดนำลูกหลายเรื่องหลายราวแต่ณวันนี้พอได้คุยกับลูกสาวเป็นยังไงบ้าง เราต้องมา plan กันนะลูก ถ้าเกิดว่าปล่อยไว้ให้เขา แจ้งมาอย่างเดียวว่าเสียนั่นเสียนี่เสียนี่เสียนั่น คุณต้องเสียเท่านั้นเรียกร้องมา 6,000 ยูโรนะคะหักล้างจากเงินประกันก็เหลือ 4,000 กว่านะคะเราก็คิดนำลูกด้วยสิเอาเงินเดมาจ่ายแล้วทีเนี้ยแต่ถ้าเกิดบ้านเขาพังแท้ๆเนาะเฮาก็ต้องเสียเด้แต่เฮาต้องมาหักล้างว่าอะไรมันแก้ไขยังไง อันเนี้ยก็คือถามลูกคอยจี้ลูก ลูกบอกโอ๊ยแม่หายห่วง วันนี้เขาส่งเมลมาแล้วเขาเอาแค่ค่าปรับนะคะนอกนั้นโอเค เอาให้มันชัวร์เนาะ <laughs> บ่แม่นว่าทิ้ง ความทุกข์หรือปัญหาให้กับแม่รู้แล้ว แต่ บ่ปรึกษาต่อว่าสิหาทางออกจังใดอันแม่กับพ่อนี่โอ้โหแผนกันละวางแผนรอต้อนรับเอ้ยเขาเรียกว่าเนี่ยรอรับมือนะบ่อยากให้ลูกได้เจอกับศาลเขาเอิ้นอย่างก็ใบสั่งนะฮะรอจนถึงขั้นนั้นเนาะ สิมาจ้างทนายสู้เขาก็เสียเงินเปล่าๆเพราะผิดคือผิด ถ้าเกิดว่าจะยอมจ่ายจะไปหักล้างยังไงให้ลดหย่อนผ่อนลงก็แค่นั้นแหละชีวิตพี่น้องขาอ้าวพอลูกสาวบอกว่า โอเคแม่เขาส่งเมลมาแล้ว ไม่ได้มีปัญหาอะไรเขาเอาแค่เงิน ค้ำประกัน ทีแรกที่เขาขู่จะเอาน่ะเขาไม่เอาแล้วว่าสั้นอ้าวก็ขอให้มันจบสิ้นจริงๆเนอะขอให้ชัวร์ๆพี่น้องเอ้ยนี่ละจังได้บอก ทุกการก้าว step ของลูก เรามองอย่างรอบคอบ ถ้าเขาทำอย่างรอบคอบไปตาม step ที่ถูกต้อง เราก็หายห่วง แต่เขาทำลวกๆลากๆนะ ไปแบบเร็วๆ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปัดไปวันๆทำให้แม่ทุกข์นำพี่น้องขาพอปลดล็อกได้แม่ก็โล่งในหัวใจ ความหัวอกคนเป็นแม่เนี่ยบ่มีไผอยากเห็นลูกมีปัญหาหรอกการทำงานหาเงินมันก็ทุกข์อยู่แล้วนะเหนื่อยอยู่แล้วเอาไว้ใช้จ่ายกับครอบครัวเขานะคะ นี่แหละความคิดพ่อความคิดแม่ แม้กระทั่งป้าป้าก็คิดนำปรึกษาแล้วก็บ่คุยกับลูกสุดท้ายแม่บอกผัวว่าคุยกับลูกแม่ บอกลูกแม่แนะนำลูกแม่ ว่าจะไปยังไงอ้าวรอผัวไม่ทันและเพราะมันสมองจากผัวมาหาเมียบวกด้วยความคิดของเมียที่ห่วงลูกแต๊บไปหาลูกอีกคือเก่า นะ อ้าวก็โล่งใจละมือเนี่ยพี่น้องขานี่แหละหัวอกคนเป็นแม่ ลูกยิงไง ยิ่งห่วง ยิ่งมองลูกเนาะบ่รอบคอบในชีวิต ยิ่งคอยแต่ห่วงมันจริงๆ เพราะเกิดขึ้นทุกอย่างจากการกระทำของลูกนั่นแหละพี่น้องขา ยิ่งเฒ่ายิ่งห่วง เขาได้บอกว่าเลี้ยงลูกโตแล้วเนาะ เฮาก็สิสบายแหละ อันสบายกายบ่ต้องดูแลโอเคนะ แต่ว่าบ่ทุกข์สมองที่คิดนำลูกนี่หนักยิ่งกว่าเก่าโด ยิ่งบอกเราเถียง ยิ่งบอกเราลั่น ยิ่งทำตัวชิวๆ ทั้งๆ ที่มีปัญหาเนี่ยพี่น้องขา อันนี้เปรียบเทียบเล่าให้กันฟังนะคะ เคลียร์ล็อกปลดล็อก ก็บอกลูกสาววันนี้ขอบคุณเด้อ นะ ถ้าแม่บ่ถามก็บ่บอก ถ้าเกิดปัญหา เอามาเล่าให้แม่ฟังแล้ว ยามแก้ไขปัญหาได้ ให้มาบอกจักหน่อยแด่ อย่าให้แม่บ้าคิดนำหลาย ว่า มันก็หัวเราะเฮ้อๆ แค่นี้แหละ ว่าซั่น แม่นี่ต้องขอบคุณลูก สุดท้ายลูกก็บ่ขอบคุณแม่จักคำเนี่ย ลูกข้อยนะ <laughs> เบิ่งเอาเหอะ ลูกบังเกิดเกล้า ลูกสาวที่ข้อยแบกมาอยู่เมืองนอก พี่น้องขา อ้าว เป็นกำลังใจกันไปเด้อแม่ๆ เด้อ ถอยหลังมารักษากายรักษาใจ ห่วง คำว่าปล่อยวางนะ ได้เป็นเที่ยๆ แหละ ตัดขาดเลยก็บ่ได้ อีหลีข้อยก็ได้ <laughs> แต่ก็ต้องทำใจรักษากายใจตัวเองนะคะ เลี้ยงลูกตอนเล็กๆ เนาะ อย่างยาดาตอนนี้มีความสุข พูดอะไรเขาก็ทำตาม นู่นนี่นั่น ยิ้มแย้มแจ่มใสคือความสุข เพราะเขาก็ยังไม่ได้ใช้ชีวิตของเขานะคะ ก็คือในแนวที่เราดูแลยังอยู่ในขอบเขต อย่าคิดว่าหัวอกคนเป็นแม่เนี่ย ลูกโตแล้วจะมีความสุขขึ้น ถ้าลูกไม่สร้างปัญหาให้กับตัวเองเนาะ เอาตัวเองรอดนะคะ ไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะ เราก็สิได้บ่คิดนำ แต่อย่าลืมว่าลูกพอเกิดปัญหาปั๊บนี่ มันสิเว้าให้ไผฟัง นอกจากแม่ เรามองในวันข้างหน้า ถ้าลูกบ่มีเงินแท้ ถ้าเกิดโดนแท้ๆ ผู้ใดสิซอย นอกจากแม่ แต่ละครั้งก็บ่พ้นแม่เด้ ลูกข้อยก็ได้ <laughs> เฮ้ย อ้าว นี่ก็ปลดล็อกไปสบายใจแล้ววันนี้ก็ได้